สายลมเย็นของเช้าวันเสาร์พัดผ่านสนามบินสุวรรณภูมิขณะที่ผู้โดยสารจำนวนมากต่างรีบเร่งผ่านจุดตรวจและเข้าประตูขึ้นเครื่องสาวไทยคนหนึ่งชื่อเมษาเดินถือกระเป๋าสะพายข้างเธอเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีทำงานในบริษัทท่องเที่ยวขนาดกลางในกรุงเทพวันนี้เธอกำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นงานสำคัญที่เธอรอคอยมานานหลายเดือน เมษาสวมเสื้อยืดสีขาวและกางเกงยีนสบายๆใบหน้าเธอแฝงความตื่นเต้นแต่ก็แฝงความวิตกเล็กๆเธอรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้มีความสำคัญต่ออนาคตของเธอหลังจากเช็คอินและผ่านจุดตรวจความปลอดภัยเธอก้าวเข้าสู่เกตที่เต็มไปด้วยผู้โดยสารหลายร้อยคน แต่บรรยากาศบนเครื่องบินกลับไม่ราบรื่นเหมือนที่คิดเมษาสังเกตเห็นพนักงานต้อนรับเดินตรงมาหาเธอด้วยสีหน้าจริงจังพนักงานหญิงคนหนึ่งกล่าวเสียงสุภาพแต่ชัดเจน ขอโทษนะคะคุณต้องออกจากเครื่องบินค่ะเรามีคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัย เมษาตกใจมือของเธอเริ่มสั่นเธอพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พนักงานต้อนรับยืนยันอย่างเคร่งครัดเธอถูกขอให้ออกจากเครื่องบินทันที ใจของเมษาเต้นแรงเธอไม่เข้าใจเหตุผลที่แท้จริงและรู้สึกอับอายต่อสายตาผู้โดยสารคนอื่นๆการถูกปฏิเสธบนเครื่องบินในสายตาของผู้โดยสารหลายร้อยคนเป็นเรื่องที่สร้างความอับอายสูงสุดสำหรับใครก็ตาม เมื่อเดินออกจากประตูเครื่องบินเมษาเผชิญหน้ากับความเงียบงันและสายตาของผู้คนที่เต็มไปด้วยความสงสัยเธอรู้ว่าการกระทำครั้งนี้อาจจะถูกบันทึกและแชร์บนโซเชียลมีเดียในไม่ช้า แต่แทนที่จะยอมแพ้เมษาเลือกที่จะใช้โทรศัพท์ของเธอเธอกดเบอร์หนึ่งด้วยความรวดเร็วเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง สวัสดีค่ะฉันเมษาฉันถูกขอให้ออกจากเครื่องบินใช่แค่ฉันอยู่ตรงนี้ตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือ สายโทรศัพท์นั้นเชื่อมต่อกับทีมงานด้านความปลอดภัยและฝ่ายบริหารของสายการบินขณะนั้นความตึงเครียดเริ่มเพิ่มขึ้นในห้องนักบินเครื่องบินยังไม่ได้ออกเดินทางเนื่องจากเจ้าหน้าที่กำลังรอคำสั่งและรายงานจากผู้โดยสาร เมษาไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกไล่ออกจากเครื่องบินเธอคือคนที่ตัดสินใจใช้เสียงของเธอเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและความชัดเจนในสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะเปลี่ยนความคิดของผู้โดยสารและพนักงานบนเครื่องบินไปตลอดกาล ผู้โดยสารคนอื่นๆเริ่มสังเกตว่ามีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นเมษายังคงยืนอยู่ด้วยความสงบแต่มั่นใจความตั้งใจและพลังของเธอเริ่มสะท้อนออกมาอย่างชัดเจน ความกล้าที่จะยืนหยัดท่ามกลางความอับอายทำให้ทุกสายตาเริ่มจดจ้องเธอ ภายในไม่กี่นาทีการตัดสินใจของเมษาก็ทำให้เกิดความวุ่นวายบนเครื่องบินพนักงานและผู้โดยสารเริ่มสับสนแต่ก็เริ่มตระหนักว่าการกระทำของเธอจะไม่เหมือนใครที่ผ่านมา นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่สะเทือนใจและช็อกทุกคนทุกสายตาบนเครื่องบินตอนนี้จับจ้องไปที่เมษาและสิ่งที่เธอกำลังจะทำต่อไปจะเปลี่ยนทุกอย่าง หลังจากที่เมษาถูกขอให้ออกจากเครื่องบินเธอยังคงยืนอยู่ที่ประตูเกตโทรศัพท์ในมือเธอสั่นด้วยความตึงเครียดเสียงจากอีกปลายสายชัดเจนและตรงไปตรงมา คุณเมษาเรากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่กรุณาอย่าตื่นตระหนก แต่เมษาไม่สามารถยืนดูความไม่ชัดเจนนี้ต่อไปได้เธอรู้ว่าถ้าเธอปล่อยให้ทุกอย่างเงียบเฉยเรื่องราวนี้อาจจะถูกเข้าใจผิดหรือบิดเบือนเธอจึงตัดสินใจทำสิ่งที่หลายคนไม่เคยคาดคิด ทันทีที่เธอวางโทรศัพท์ลงเมษาค่อยๆเดินไปยังประตูเครื่องบินอีกครั้งพนักงานบนเครื่องบินและเจ้าหน้าที่สนามบินต่างแปลกใจที่เห็นเธอกลับมาที่เดิมผู้โดยสารบางคนมองด้วยความสงสัยบางคนส่งเสียงกระซิบกันเอง เมษาใช้ไมโครโฟนของสายการบินที่ติดอยู่ใกล้เกตเพื่อพูดต่อหน้าผู้โดยสารหลายร้อยคนด้วยเสียงมั่นคง ขอโทษทุกท่านแค่ฉันเพิ่งถูกขอให้ออกจากเครื่องบินโดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนฉันเข้าใจว่ามันอาจจะทำให้ทุกท่านไม่สะดวกแต่ฉันมีสิทธิ์ที่จะได้รับความชัดเจนและฉันจะไม่ยอมให้ความจริงถูกปิดบังค่ะ ความเงียบเกิดขึ้นบนเครื่องบินทุกสายตาจับจ้องไปที่เมษาพนักงานต้อนรับเริ่มอึ้งพวกเขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนและผู้โดยสารหลายคนเริ่มมองว่าเมษากำลังต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ทันใดนั้นเมษาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้งเธอเริ่มถ่ายทอดสดเหตุการณ์นี้ไปยังโซเชียลมีเดียด้วยวิดีโอเรียลไทม์ที่ทุกคนสามารถเห็นได้เสียงของเธอชัดเจนและมั่นใจ ทุกคนดูได้เลยนะคะว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันถูกขอให้ออกจากเครื่องบินโดยไม่มีเหตุผลและตอนนี้ฉันจะเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองและผู้โดยสารทุกคนที่ควรได้รับความชัดเจนเช่นกัน วินาทีนั้นเองเครื่องบินหยุดการเคลื่อนตัวทันทีกัปตันและลูกเรือถูกเรียกตัวให้ลงมาพบกับเจ้าหน้าที่และผู้โดยสารเริ่มถ่ายวิดีโอบางคนเริ่มโพสต์เรื่องราวนี้บนโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเรื่องราวของเมษากลายเป็นไวรัลเธอกลายเป็นตัวแทนของคนธรรมดาที่กล้าสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเอง เสียงของเธอไม่ใช่แค่เสียงเดียวบนเครื่องบินอีกต่อไปแต่เป็นเสียงของความยุติธรรมที่หลายคนรอคอย ผู้โดยสารบางคนเริ่มปรบมือให้กำลังใจเมษาพนักงานบางคนก็เริ่มตระหนักว่าการกระทำของเธอไม่ได้เป็นเรื่องไร้เหตุผลแต่เป็นการเรียกร้องสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมายและความเป็นมนุษย์ ในขณะเดียวกันทีมบริหารของสายการบินและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งใหญ่พวกเขาจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรหากเลือกที่จะเพิกเฉยเรื่องราวนี้อาจจะกลายเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ของสายการบิน เมษายังคงยืนด้วยความสงบแต่มั่นคงท่ามกลางสายตาของผู้โดยสารและพนักงานทุกคนความกล้าที่เธอแสดงออกทำให้ทุกคนเริ่มช็อกเธอไม่ได้แค่ปกป้องตัวเองแต่กำลังเรียกร้องความยุติธรรมให้กับทุกคนบนเครื่องบิน และนี่คือจุดที่ทุกสิ่งเริ่มพลิกผันสิ่งที่เธอกำลังจะทำต่อไปจะไม่เพียงสร้างความช็อกให้ผู้โดยสารแต่ยังสั่นสะเทือนทั้งวงการการบิน เมื่อวิดีโอถ่ายทอดสดของเมษากลายเป็นไวรัลทันทีบนโซเชียลมีเดียเสียงของเธอดังก้องไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดภายในเวลาไม่กี่นาทีเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกขอให้ออกจากเครื่องบินโดยไม่ทราบสาเหตุกลายเป็นประเด็นร้อนที่ผู้คนทั้งประเทศและชาวต่างชาติกำลังจับตามอง ผู้โดยสารบนเครื่องบินเริ่มพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นบางคนส่งข้อความไปยังครอบครัวหรือเพื่อนเพื่อบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่บางคนเริ่มถ่ายวิดีโอและรูปภาพเพื่อยืนยันสิ่งที่เห็นทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เมษาเธอยังคงยืนตรงที่เดิมด้วยความสงบแต่มั่นคง ฝ่ายบริหารของสายการบินต้องเผชิญความจริงที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไปผู้จัดการประจำเกตเดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้ากังวล คุณเมษาเราต้องขอโทษเกี่ยวกับความไม่สะดวกครั้งนี้แต่ขอให้คุณลงจากเครื่องบินไปก่อนเราจะดำเนินการตรวจสอบ แต่เมษาไม่ถอยเธอก้าวเข้ามาใกล้ไมโครโฟนอีกครั้งเสียงของเธอดังก้องและมั่นคง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแค่ฉันไม่ได้ละเมิดกฎใดๆการกระทำของพนักงานที่ขอให้ฉันออกจากเครื่องบินไม่มีเหตุผลชัดเจนและฉันไม่ยอมให้ความไม่เป็นธรรมนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีคำอธิบายต่อผู้โดยสารทุกคน ผู้โดยสารเริ่มโห่ร้องปรบมือให้กำลังใจการกระทำของเธอสร้างพลังและความหวังให้คนธรรมดาที่ต้องเผชิญกับความไม่เป็นธรรมในชีวิตประจำวัน ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยของสนามบินเข้ามาและพยายามขอให้เธอออกไปโดยสงบแต่เมษาใช้โทรศัพท์อีกครั้งเธอส่งข้อความถึงสื่อใหญ่หลายสำนักพร้อมแนบลิงก์วิดีโอเรียลไทม์เพื่อให้เรื่องราวเป็นที่รับรู้โดยสาธารณะ การกระทำนี้ทำให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงเครื่องบินยังไม่สามารถออกเดินทางได้กัปตันและลูกเรือต้องรอคำสั่งจากฝ่ายบริหารที่ตอนนี้อยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล เมษาไม่เพียงต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเอง เธอกำลังเปลี่ยนสภาพแวดล้อมบนเครื่องบินให้กลายเป็นเวทีแห่งความยุติธรรมผู้โดยสารหลายคนเริ่มยืนขึ้นและแสดงความเห็นใจหลายคนเริ่มพูดคุยกับพนักงานต้อนรับอย่างสุภาพแต่มั่นใจว่าเราต้องการคำอธิบายเช่นกัน สื่อมวลชนเริ่มเข้าถึงจุดเกิดเหตุมีการถ่ายทอดสดทั้งภาพและเสียงทำให้เรื่องราวของเมษากลายเป็นข่าวใหญ่ในเวลาอันรวดเร็วประชาชนหลายพันคนเริ่มติดตามเหตุการณ์แบบเรียลไทม์ในโซเชียลมีเดีย ความเงียบสงัดที่เคยเกิดขึ้นตอนแรกเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นและความตึงเครียดสูงสุดพนักงานหลายคนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันเมษากำลังทำสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นการเรียกร้องความยุติธรรมด้วยเสียงของคนธรรมดา และในช่วงเวลานั้นเองเมษาตัดสินใจทำสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดเธอก้าวไปที่เคาน์เตอร์ของสายการบินหยิบเอกสารการจองและตั๋วเครื่องบินขึ้นมา จากนั้นพูดต่อหน้าผู้โดยสาร นี่คือหลักฐานว่าฉันปฏิบัติตามทุกขั้นตอนไม่มีอะไรผิดกฎหมายหรือกฎของสายการบินฉันขอเรียกร้องให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ให้คำอธิบายต่อหน้าผู้โดยสารทุกคนและขอให้เครื่องบินสามารถออกเดินทางได้โดยไม่ล่าช้าอีกต่อไป คำพูดของเมษาก้องกังวานและสร้างความช็อกให้ทุกคนทั้งผู้โดยสารพนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกคนตระหนักว่าพลังของเสียงคนธรรมดาอาจเปลี่ยนทั้งระบบได้ในพริบตา และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้ทุกคนบนเครื่องบินและผู้ชมทั่วโลกตระหนักว่าความกล้าและความยุติธรรมสามารถชนะความกลัวและความอับอายได้ หลังจากที่เมษาแสดงหลักฐานและพูดต่อหน้าผู้โดยสารความเงียบสงัดเกิดขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความอับอายหรือความสับสนแต่เป็นความตระหนักของทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินผู้โดยสารหลายคนเริ่มซุบซิบกันและบางคนปรบมือเบาๆให้กำลังใจ ฝ่ายบริหารของสายการบินถูกบังคับให้ดำเนินการทันทีผู้จัดการประจำเกตที่เผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลต้องโทรศัพท์ด่วนไปยังสำนักงานใหญ่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเอกสารและสถานการณ์ของเมษา ในเวลาไม่นานเจ้าหน้าที่ฝ่ายความปลอดภัยและผู้จัดการสายการบินกลับมาพร้อมคำตอบ คุณเมษาเราตรวจสอบเอกสารของคุณแล้วทุกอย่างถูกต้องตามกฎทั้งหมดคุณมีสิทธิ์ขึ้นเครื่องตามปกติเรายืนยันว่าจะไม่มีการขัดขวางอีกต่อไป ความดีใจและความโล่งใจปรากฏบนใบหน้าของเมษาแต่เธอยังคงสงบและมั่นคงเธอรู้ว่าความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเธอเพียงคนเดียวแต่เกิดจากความกล้าในการยืนหยัดเพื่อสิทธิ์ของตัวเอง ผู้โดยสารหลายคนเริ่มปรบมือดังขึ้นพนักงานบางคนถึงกับแอบยิ้มอย่างไม่กล้าแสดงออกอย่างชัดเจน เพราะพวกเขารู้สึกทึ่งในความกล้าหาญและความยุติธรรมที่เมษาแสดงออกมา เมษายังคงถ่ายทอดสดเรื่องราวไปยังโซเชียลมีเดียเธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน นี่คือบทเรียนที่สำคัญค่ะทุกคนควรยืนหยัดเพื่อความถูกต้องและไม่กลัวที่จะใช้เสียงของตัวเองเราไม่จำเป็นต้องยอมรับความไม่ยุติธรรม แม้สถานการณ์จะคลี่คลายแต่แรงสั่นสะเทือนของเหตุการณ์ยังไม่จบผู้โดยสารหลายคนเริ่มโพสต์เรื่องราวนี้ลงโซเชียลมีเดียบางคนแชร์วิดีโอแบบเรียลไทม์ข้อความถูกรีทวีตและแชร์อย่างรวดเร็วทำให้เรื่องราวของเมษากลายเป็นไวรัลทันที ในขณะเดียวกันสื่อใหญ่เริ่มติดต่อไปยังเมษาเพื่อสัมภาษณ์เธอตอบด้วยความสุภาพแต่มั่นใจทุกคำพูดของเธอสะท้อนถึงความตั้งใจจริงในการเรียกร้องความยุติธรรมไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อผู้โดยสารทุกคน ผู้โดยสารที่เคยไม่รู้จักกันมาก่อนเริ่มสนับสนุนและยืนเคียงข้างเมษาหลายคนตระหนักว่าการยืนหยัดและการพูดออกมาสามารถสร้างพลังมหาศาลได้ กัปตันและลูกเรือกลับมาด้วยสีหน้าผ่อนคลายเครื่องบินสามารถเคลื่อนตัวได้ตามแผนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีใครลืมได้ เมษาไม่ได้แค่ขึ้นเครื่องบินสำเร็จ เธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความยุติธรรมเรื่องราวของเธอถูกพูดถึงไม่เพียงแค่บนเครื่องบินแต่ยังลามไปสู่สื่อสังคมและสื่อข่าวในประเทศ และนี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าการต่อสู้เพื่อความถูกต้องแม้จะเริ่มต้นจากคนเพียงคนเดียวก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่เรื่องราวของเมษายังไม่จบสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเธอและความกล้าหาญของเธอจะถูกทดสอบอีกครั้งในระดับที่สูงขึ้น แม้เครื่องบินจะเริ่มเคลื่อนตัวได้ตามปกติแต่บรรยากาศบนเครื่องบินไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่เมษาผู้โดยสารหลายคนยังคงสนับสนุนและปรบมือให้เธอแต่แรงกดดันจากฝ่ายบริหารของสายการบินและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยยังคงมีอยู่ ไม่กี่นาทีหลังจากเครื่องบินทะยานขึ้นเมษารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างจากการสื่อสารของพนักงานต้อนรับคุณมาเสากรุณาเงียบสักครู่ค่ะเรามีเรื่องต้องคุยกับคุณส่วนตัวเสียงนั้นฟังดูสุภาพแต่เต็มไปด้วยความจริงจัง เมษาเดินไปที่มุมหนึ่งของห้องโดยสารพนักงานต้อนรับสองคนและหัวหน้าสายการบินเข้ามาพร้อมกับเอกสารหลายชุดและใบหน้าเคร่งเครียด คุณเมษาเราต้องขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มีข้อมูลบางอย่างที่คุณต้องรู้ก่อนว่าเหตุผลที่ทำให้คุณถูกขอให้ออกจากเครื่องบินเกี่ยวข้องกับระบบตรวจสอบความปลอดภัยอัตโนมัติของสายการบิน เมษาเงยหน้ามองพยายามทำความเข้าใจเธอสงสัยว่าคำอธิบายนี้จะเป็นจริงหรือแค่การอ้างอิงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ระบบอัตโนมัติระบุว่ามีความผิดปกติบางอย่างในเอกสารการจองของคุณแม้ว่าจะไม่ผิดกฎเกณฑ์จริงแต่ระบบได้ทำการแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทั้งหมดพนักงานอธิบาย เมษาอดหงุดหงิดไม่ได้เธอรู้ดีว่าเอกสารทั้งหมดถูกต้องตามขั้นตอนการที่ระบบอัตโนมัติทำงานผิดพลาดไม่ใช่ความผิดของเธอแต่ก็ทำให้เธอต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลจากหลายฝ่าย แต่แทนที่จะถอยเธอกลับใช้ความสงบและเหตุผลเป็นอาวุธเมษากล่าวด้วยเสียงมั่นคง ฉันเข้าใจเรื่องระบบตรวจสอบแต่ฉันไม่ควรถูกลงโทษเพียงเพราะความผิดพลาดทางเทคนิคและฉันไม่สามารถยอมให้ผู้โดยสารหรือสายการบินเข้าใจผิดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ พนักงานสายการบินบางคนเริ่มอึ้งขณะที่บางคนพยักหน้าเห็นด้วยแม้สถานการณ์ยังตึงเครียดแต่เมษาได้แสดงให้เห็นว่าความสงบและเหตุผลสามารถชนะแรงกดดันได้ ผู้โดยสารหลายคนที่ฟังการสนทนาเริ่มกระซิบและสนับสนุนเมษาอีกครั้งการกระทำของเธอเริ่มสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างแม้ในสถานการณ์ตึงเครียดที่สุดความกล้าหาญของเธอเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน นอกจากนี้เมษายังใช้โทรศัพท์เพื่อถ่ายทอดเหตุการณ์นี้ต่อไปเธออัปเดตผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาทำให้ผู้ชมจำนวนมากรับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมและความอดทนของเธอ และแล้วเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นระบบตรวจสอบความปลอดภัยอีกชุดส่งสัญญาณเตือนใหม่ทำให้เจ้าหน้าที่บนเครื่องบินต้องสอบสวนอีกครั้งผู้โดยสารบางคนเริ่มวิตกกังวลแต่เมษากลับใช้รอยยิ้มและความสงบมั่นใจทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อใจเธออีกครั้ง นี่คือบททดสอบที่สำคัญที่สุดของเมษาความอดทนความกล้าและความฉลาดทางอารมณ์ของเธอจะถูกทดสอบในระดับสูงสุดทุกการตัดสินใจของเธอในชั่วโมงถัดไปจะกำหนดชะตาของเหตุการณ์ทั้งหมด และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นที่สุดแรงกดดันสูงสุดกำลังรอคอยและเมษาจะต้องเลือกวิธีรับมือกับสถานการณ์ที่จะสร้างความช็อกให้ทั้งผู้โดยสารและโลกภายนอก หลังจากระบบตรวจสอบความปลอดภัยส่งสัญญาณเตือนซ้ำอีกครั้งบรรยากาศบนเครื่องบินกลับมาคับขันผู้โดยสารเริ่มกระซิบกันด้วยความกังวลพนักงานต้อนรับและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเคร่งเครียดแต่เมษากลับยืนด้วยความสงบเธอรู้ว่าต้องใช้ไหวพริบเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ เมษายกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ได้เพียงถ่ายทอดสดแต่ใช้มันติดต่อไปยังทีมสนับสนุนของสายการบินโดยตรงเธอเปิดกล้องให้เห็นเอกสารทั้งหมดพร้อมทั้งแสดงให้เห็นขั้นตอนการเช็คอินการยืนยันตัวตนและหลักฐานการจองที่ถูกต้องครบถ้วน นี่คือหลักฐานทุกอย่างค่ะเมษาพูดด้วยเสียงมั่นคงและชัดเจนระบบอัตโนมัติทำงานผิดพลาดและฉันต้องการให้ทุกคนเห็นว่าฉันไม่ได้ทำผิดอะไร เจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบต้องหยุดฟังและตรวจสอบหลักฐานที่เธอแสดงหลายคนเริ่มพยักหน้าอย่างเห็นด้วยขณะที่ผู้โดยสารหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพเรียกร้องให้สายการบินยอมรับความจริง เมษาใช้โอกาสนี้พูดต่อไปด้วยความสงบแต่เด็ดขาด ความถูกต้องและความยุติธรรมสำคัญกว่าความกลัวทุกคนบนเครื่องบินควรได้รับความชัดเจนและปลอดภัยไม่ใช่ถูกลงโทษโดยความผิดพลาดทางเทคนิค คำพูดของเธอสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วเครื่องบินพนักงานหลายคนเริ่มเห็นด้วยและไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไปบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนจากความกังวลเป็นการสนับสนุน ในที่สุดผู้จัดการสายการบินและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยต้องยอมรับข้อเท็จจริงพวกเขาประกาศต่อผู้โดยสาร เราตรวจสอบแล้วทุกอย่างถูกต้องตามกฎคุณมาเสามีสิทธิ์ขึ้นเครื่องบินตามปกติและเราขออภัยสำหรับความไม่สะดวก ผู้โดยสารปรบมือกันอย่างกึกก้องความสำเร็จครั้งแรกของเมษาเกิดขึ้นแล้วแต่เธอไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นเธอยังคงถ่ายทอดสดต่อไปอธิบายทุกขั้นตอนของเหตุการณ์เพื่อให้คนทั่วโลกเห็นความยุติธรรมและความกล้าของเธอ ในช่วงเวลานั้นเองสื่อหลักเริ่มติดต่อเธออย่างต่อเนื่องเพื่อสัมภาษณ์เธอตอบด้วยความสงบและมั่นคงทุกคำพูดของเธอชัดเจนและตรงไปตรงมาทำให้ผู้ชมหลายล้านคนรับรู้เรื่องราวและแรงบันดาลใจที่เธอสร้าง สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะส่วนตัวแต่เป็นสัญญาณสำคัญว่าคนธรรมดาสามารถใช้ความกล้าและไหวพริบเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและความถูกต้องได้แม้ในสถานการณ์ตึงเครียดที่สุด และนี่คือจุดที่เมษาก้าวขึ้นเป็นตัวอย่างของความกล้าและความฉลาดทางอารมณ์ทุกสายตาจับจ้องเธอผู้คนไม่เพียงช็อกกับการกระทำของเธอแต่ยังเริ่มได้รับแรงบันดาลใจ แต่เรื่องราวยังไม่จบ การทดสอบครั้งใหญ่ครั้งต่อไปกำลังรอเมษาอยู่นั่นคือการเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากสายการบินและสื่อใหญ่ในระดับประเทศ ซึ่งจะตัดสินชะตาของเธอและเหตุการณ์ทั้งหมด แม้เมษาจะสามารถแก้ปัญหาบนเครื่องบินได้สำเร็จแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้กลับเป็นความท้าทายที่ใหญ่ยิ่งกว่าในเวลาไม่นานเรื่องราวของเธอกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียผู้สื่อข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โทรศัพท์ของเธอสั่นไม่หยุดข้อความและสายเรียกเข้าเต็มไปด้วยสื่อหลายสำนักที่ต้องการสัมภาษณ์อีกทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสายการบินและหน่วยงานกำกับดูแลการบินก็เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องพวกเขาต้องการให้เมษามาชี้แจงรายละเอียดต่อหน้าเจ้าหน้าที่ เมื่อเครื่องบิน landing เมษาต้องเผชิญกับสื่อจำนวนมากที่รออยู่ที่ gate เธอเห็นแฟลชจากกล้องและผู้สื่อข่าวยื่นไมโครโฟนเข้ามาแต่เธอยังคงสงบและมั่นใจเธอรู้ว่าทุกคำพูดของเธอจะถูกจับตามองและบันทึกไว้ตลอดไป ผู้จัดการระดับสูงของสายการบินเดินเข้ามาหาเมษาอย่างเร่งด่วนพร้อมกับสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด คุณเมษาเหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ในสื่อทั่วโลกเราต้องการให้คุณมาให้คำชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่และฝ่ายบริหารของเรา เมษาเงยหน้ามองด้วยสายตามั่นคงเธอรู้ว่าการตอบสนองอย่างฉลาดและสงบจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความถูกต้องและความยุติธรรม ฉันพร้อมค่ะฉันจะแสดงหลักฐานทั้งหมดและอธิบายเหตุการณ์อย่างตรงไปตรงมาฉันไม่ต้องการให้เรื่องนี้บิดเบือนและฉันยืนยันว่าทุกขั้นตอนของฉันถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบของสายการบิน การชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงและสื่อสาธารณะเกิดขึ้นต่อหน้าแฟลชม็อบและกล้องถ่ายทอดสดเมษาอธิบายทุกขั้นตอนตั้งแต่การเช็คอินการยืนยันตัวตนการปฏิบัติตามระเบียบของสายการบินและการตอบสนองต่อความผิดพลาดของระบบอัตโนมัติ ผู้ชมทั้งในสนามบินและจากทางบ้านรับรู้ทุกอย่างเรื่องราวของเมษาไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์บนเครื่องบินอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความยุติธรรมที่ใครๆก็สามารถเรียนรู้ ในขณะที่สื่อและเจ้าหน้าที่เคร่งเครียดเมษายังคงสงบเธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ทุกคนควรได้รับความชัดเจนและความผิดพลาดจากระบบไม่ควรทำให้ผู้โดยสารถูกลงโทษฉันหวังว่าประสบการณ์ของฉันจะเป็นบทเรียนสำหรับทุกคนทั้งในสายการบินและผู้โดยสาร ความจริงและความสงบของเธอทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนถึงกับยอมรับพวกเขาเริ่มชื่นชมความกล้าและความรอบคอบของเธอแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มีแรงกดดันสูงสุด เรื่องราวนี้เริ่มสะท้อนออกไปสู่สื่อสาธารณะทันทีข้อความสนับสนุนและแรงบันดาลใจจากผู้คนหลายพันคนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาทำให้เมษากลายเป็นตัวแทนของความยุติธรรมและความกล้าหาญในระดับประเทศ แต่เรื่องราวยังไม่จบแรงกดดันที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้านั่นคือการจัดการกับความเห็นที่แตกต่างและการตรวจสอบจากสื่อหลักซึ่งจะเป็นบททดสอบที่หนักที่สุดสำหรับเมษาและความกล้าของเธอ หลังจากเหตุการณ์ที่สนามบินเมษากลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดียและสื่อหลักแต่ความสงบของเธอไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทันทีที่เรื่องราวของเธอเป็นที่รู้จักแรงกดดันและวิกฤตใหม่ก็เริ่มเกิดขึ้น มีรายงานว่าฝ่ายบริหารของสายการบินบางส่วนไม่พอใจต่อการกระทำของเธอและพยายามสร้างกรอบกฎหมายและข้อจำกัดเพื่อควบคุมสถานการณ์ทำให้เมษาต้องเผชิญกับการตรวจสอบในหลายระดับทั้งจากผู้บริหารภายในและเจ้าหน้าที่กำกับดูแลการบิน แม้จะตึงเครียดแต่เมษาไม่ละทิ้งความสงบเธอรวบรวมหลักฐานทั้งหมดตั้งแต่เอกสารการจองวิดีโอถ่ายทอดสดและข้อความยืนยันจากพนักงานที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงบทสัมภาษณ์ของผู้โดยสารหลายคนที่สนับสนุนเธอ เมื่อถูกเรียกเข้าสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและตัวแทนของสายการบินเมษาเผชิญหน้ากับแรงกดดันอย่างเต็มที่แต่เธอยังคงมั่นคงและชัดเจน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากความผิดพลาดของระบบอัตโนมัติและการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนฉันปฏิบัติตามขั้นตอนทุกอย่างและไม่มีความผิดใดๆการลงโทษฉันหรือการบิดเบือนเรื่องนี้ต่อผู้โดยสารไม่ใช่สิ่งที่ยุติธรรม เจ้าหน้าที่พยายามซักถามในหลายประเด็นทั้งกฎระเบียบการปฏิบัติตามมาตรฐานและความปลอดภัยของผู้โดยสารแต่เมษาตอบทุกคำถามด้วยความมั่นใจและความสงบทุกคำพูดของเธอมีหลักฐานรองรับชัดเจน ผู้บริหารสายการบินเริ่มตระหนักว่าการพยายามบังคับหรือปิดบังความจริงอาจทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ของบริษัทในระดับสาธารณะเมษาไม่เพียงแค่ปกป้องตัวเองแต่กำลังปกป้องผู้โดยสารและความน่าเชื่อถือของสายการบินด้วย ในระหว่างการสัมภาษณ์เธอเสนอแนวทางแก้ไขเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตเช่นการปรับปรุงระบบตรวจสอบอัตโนมัติการฝึกอบรมพนักงานและการสื่อสารที่ชัดเจนกับผู้โดยสารทุกคนแนวทางนี้ทำให้เจ้าหน้าที่และผู้บริหารเริ่มเห็นด้วยและสถานการณ์เริ่มผ่อนคลาย แม้ว่าจะเป็นความสำเร็จแต่เมษายังคงตระหนักว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความมั่นใจให้ผู้โดยสารแต่ยังสั่นสะเทือนแนวคิดเดิมๆในสายการบิน ผู้สื่อข่าวและสื่อสังคมออนไลน์ต่างพูดถึงความกล้าและความฉลาดของเมษาทำให้เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจที่แท้จริงในวงกว้างคนจำนวนมากเริ่มติดตามเรื่องราวและเรียนรู้จากความสงบและความมั่นใจของเธอ แต่เรื่องราวยังไม่จบสิ่งที่รอเมษาอยู่คือการทดสอบขั้นสุดท้ายที่จะท้าทายทั้งความกล้าความอดทนและความเชื่อมั่นในความยุติธรรมของเธออย่างแท้จริง หลังจากผ่านวิกฤตจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงเมษากลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจอีกครั้งเรื่องราวของเธอกลายเป็นที่จับตามองจากผู้คนทั้งในและนอกประเทศสื่อมวลชนรายงานข่าวและผู้ติดตามโซเชียลมีเดียต่างเฝ้าดูทุกย่างก้าวของเธอ แต่แรงกดดันครั้งนี้รุนแรงที่สุดเพราะนอกจากจะต้องต่อสู้กับระบบและเจ้าหน้าที่แล้วเธอยังต้องเผชิญกับความคิดเห็นที่แตกต่างจากประชาชนบางส่วนซึ่งตั้งคำถามถึงวิธีการและการใช้สิทธิ์ของเธอ เมษารู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงส่งผลต่อเธอแต่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้โดยสารและภาพลักษณ์ของสายการบินทั้งประเทศ เธอต้องพิจารณาทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบ หลังจากนั่งปรึกษากับผู้สนับสนุนที่ไว้วางใจได้เมษาตัดสินใจจัดประชุมสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่สายการบินในรูปแบบเปิดเผยเต็มรูปแบบเธอใช้โทรศัพท์และกล้องสื่อสารสดให้ผู้ชมทั่วโลกได้เห็นความจริง ทุกคนคะเมษาพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นสิ่งที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินและหลังจากนั้นเป็นบทเรียนที่สำคัญต่อความยุติธรรมและความรับผิดชอบเราต้องไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดทางเทคนิคหรือความไม่เข้าใจทำร้ายใคร เธออธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียดตั้งแต่การถูกขอให้ออกจากเครื่องบินการถ่ายทอดสดการรวบรวมหลักฐานและการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากนั้นเธอเสนอแนวทางการปรับปรุงระบบและการสื่อสารเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำการตัดสินใจของเมษาส่งผลทันทีผู้บริหารสายการบินหลายคนเริ่มเห็นด้วยกับแนวทางของเธอผู้สื่อข่าวหลายรายรายงานเรื่องราวในเชิงบวกและผู้คนเริ่มส่งข้อความสนับสนุนเป็นจำนวนมาก เมษาใช้โอกาสนี้แสดงให้เห็นว่าความกล้าและความอดทนสามารถเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นโอกาสแม้จะเผชิญกับแรงกดดันสูงสุดแต่เธอใช้เหตุผลความสงบและความจริงเพื่อเอาชนะทุกปัญหา ในที่สุดความจริงได้รับการยอมรับเต็มรูปแบบสายการบินประกาศอย่างเป็นทางการว่าเมษาปฏิบัติตามขั้นตอนทุกอย่างอย่างถูกต้องและจะมีการปรับปรุงระบบตรวจสอบและการสื่อสารกับผู้โดยสารเพื่อความโปร่งใสในอนาคต ผู้โดยสารที่เคยอยู่บนเครื่องบินปรบมืออย่างกึกก้องและผู้ชมทั่วโลกต่างชื่นชมความกล้าหาญของเธอเรื่องราวของเมษาไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์บนเครื่องบินอีกต่อไปแต่กลายเป็นตัวอย่างของความกล้าความยุติธรรมและการไม่ยอมแพ้ต่อความไม่ถูกต้อง และนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเมษาได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแม้จะเป็นคนธรรมดาแต่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ด้วยความกล้าและความถูกต้อง หลังจากผ่านการทดสอบและแรงกดดันครั้งแล้วครั้งเล่าเมษาก้าวออกจากอาคารสนามบินด้วยความสงบแต่มั่นใจเรื่องราวของเธอกลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลมีเดียและสื่อหลักผู้คนทั่วโลกติดตามทุกขั้นตอนที่เธอทำสายการบินออกแถลงการอย่างเป็นทางการยอมรับความผิดพลาดของระบบอัตโนมัติและยืนยันว่าการกระทำของเมษาไม่ผิดกฎหมายหรือระเบียบใดๆพร้อมทั้งประกาศการปรับปรุงระบบตรวจสอบและการฝึกอบรมพนักงานเพื่อให้เหตุการณ์เช่นนี้ไม่เกิดขึ้นอีก ผู้โดยสารที่เคยอยู่บนเครื่องบินกลับมาแชร์ประสบการณ์ของพวกเขาในเชิงบวกหลายคนกล่าวว่าการกระทำของเมษาทำให้พวกเขาเชื่อมั่นว่าการยืนหยัดเพื่อความถูกต้องและความยุติธรรมสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ในทางสังคมเรื่องราวของเมษากลายเป็นไวรัลอย่างแท้จริงผู้คนทั่วโลกส่งข้อความสนับสนุนและยกย่องความกล้าหาญของเธอหลายองค์กรเรียกเธอไปบรรยายและให้คำแนะนำเกี่ยวกับความยุติธรรมการสื่อสารและการแก้ปัญหาในสถานการณ์ตึงเครียด เมษากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หลายคนเริ่มเข้าใจว่าความกล้าไม่จำเป็นต้องมาจากผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีเสียงดังที่สุดแต่ความกล้าสามารถเกิดจากคนธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่ถูกต้อง แม้จะเป็นเรื่องที่ช็อกและตึงเครียดอย่างยิ่งแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกอย่างมหาศาลทั้งในสายการบินการสื่อสารกับผู้โดยสารและในสังคมโดยรวม เมษายืนอยู่ท่ามกลางแฟนคลับและผู้สนับสนุนยิ้มอย่างสงบเธอรู้ว่าการกระทำของเธอไม่ได้จบเพียงแค่ชัยชนะครั้งนี้แต่ได้สร้างบทเรียนและแรงบันดาลใจให้คนอื่นต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในชีวิตของพวกเขา เรื่องราวของเธอไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์บนเครื่องบินอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าความยุติธรรมและพลังของเสียงของคนธรรมดาที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้ และนี่คือบทสรุปของเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกช็อกและประทับใจเมษาก้าวขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความยุติธรรมที่แท้จริงเรื่องราวที่ผู้คนจะจดจำไปอีกนาน